เที่ยวเมืองปายบรรยากาศธรรมชาติ ฝายอายุมากกว่าหลายสิบปี ฝายน้ำมีปลา ปลาเยอะมาก บริเวณแถวนี้มีปลาชุมมาก เพราะชาวบ้านอนุรักษ์ไว้ คือเขาไม่มีการจับสัตว์น้ำกิน ซึ่งปลาตัวนี้พันธุ์เริ่มมีการขยายพันธุ์ได้มากขึ้น สมัยก่อนเกือบสูญพันธุ์ไปทีหนึ่งก็มีการจับเดี๋ยวนี้เลิกแล้วก็เลี้ยงเพาะ ตลอดสายน้ำชาวบ้านเป็นที่รู้กันไม่มีใครคิดจะทำลายหรือจับปลานี้มากิน บรรยากาศค่อนข้างธรรมชาติ เพราะห่างไกลจากตัวเมืองนิดหน่อยประมาณ 7 กิโล จากสายน้ำ ที่เป็นสายน้ำตามธรรมชาติเดิมที่มีอยู่ และเป็นพื้นที่เกษตร ในการจัดสรรโครงการ ก็ได้มาทำเป็นบ้านพักอาศัย โดยอนุรักษ์ธรรมชาติไว้ทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการต่อเติมที่ทำให้เป็นสภาพถาวร ทางเดินเข้าที่พักก็จะเป็นไม้ไผ่ ขัดแตะมาแล้วก็เป็นทางเดิน ระยะทางก็อยู่ประมาณสัก300 เมตร เห็นไหมครับ เห็นปลาว่ายไหม ในน้ำจะมีปลาว่าย มีปลาใหญ่ปลาเล็ก ตลอดลำธาร ถ้าเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรง ไม่เกี่ยวกับการสบายมากนะก็พักได้ที่นี่อย่าง สบายแล้วก็เป็นธรรมชาติอาจจะลำบากสำหรับคนที่คุ้นเคย กับความสะดวกสบาย แต่จะได้สัมผัสกับสิ่งที่ ไม่มี ในการสร้างสรรค์ เพราะสิ่งพวกนี้ต้องเกิดจาก ระยะเวลาในการสร้างที่ใช้เวลายาวนาน